คุมลูกให้ได้ น้ำหนักสูงๆต่ำๆเราต้องคุมให้ได้ เตรียมว่าเตรียมไว้นะเตรียมตั้งขึ้น เดี๋ยวจับมือวิ่งจับมือวิ่ง เฮ้ยสองอันน่ะไหนดูสิ เออแหละหัน under อย่างเดียวก่อนคู่โต้คู่ก่อนนั่นแหละ